เนรมิตห้วยตึงเฒ่าให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทะเลสาบห้วยตึงเฒ่า อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่สวยงาม เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบที่สุดของภาคเหนือ ในแต่ละวันมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสถานที่แห่งนี้นับได้ว่าเป็นสถานที่น่าเที่ยวน่าสัมผัส เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด ยิ่งช่วงเป็นวันหยุดยาวถึงวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ นักท่องเที่ยวต่างพากันมาเยี่ยมชมกับความสวยงามของทะเลสาบห้วยตึงเฒ่าแห่งนี้ ยิ่งเวลานี้ทางห้วยตึงเฒ่าได้มีการพัฒนาพื้นที่อย่างเต็มรูปแบบทั้งหุ่นฟางสัตว์ต่างๆที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นจำนวนมาก สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี วันนี้ถ้าหากพี่น้องมาเชียงใหม่แล้วไม่ได้มาเที่ยวที่ห้วยตึงเฒ่า เหมือนกับว่าท่านยังมาไม่ถึงจังหวัดเชียงใหม่ วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน